Living Bliss Podcast Podcast เพื่อชีวิตที่มีความหมาย ตอนที่สอง ถอนพิษ Burnout ภาวะหมดไฟ คุณรู้สึกเป็นเด็กครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อยากให้ทุกคนลองจินตนาการตามพริบนะคะ ลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นเด็กค่ะ ย้อนกลับไปในวัยเด็ก ตอนนั้นเรานั่งเล่นกองทรายอยู่ที่ชายหาด เราสร้างประติมากรรมอันนึงออกมา เราสร้างปราสาททราย เราสร้างรูปสัตว์ออกมา และการสร้างครั้งนั้นน่ะ มันเป็นการสร้างที่มันเป็นธรรมชาติมาก มันเป็นการสร้างที่มันไม่ฝืน สิ่งที่เราสร้างออกมา มันสวยในแบบของตัวเอง และการที่เราเป็นตัวของตัวเอง ก็ทำให้ผู้คนรอบตัวทั้งพ่อแม่ ทั้งญาติญาติ ยิ้มและหัวเราะ และมีความสุขได้ ในคลิปที่แล้วนะคะ พิมพ์ได้แนะนำวิธีการถอนพิษ Burnout ไปวิธีหนึ่ง ซึ่งก็คือการเลือกสิ่งต่างๆ จากก้นบึ้งของหัวใจตัวเอง ใน อี พี นี้นะคะ พิมพ์จะชวนทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปในวัยเด็กค่ะ ย้อนกลับไปในวัยที่เรามีพลังสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัดนะคะ เป็นวัยที่คำว่า Burnout เนี่ย มันอยู่ไกลตัวเรามากเหลือเกินนะคะ การย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ยจะทำให้ทุกคนนะคะ ได้กลับไประลึกอีกครั้งว่าการสร้างสิ่งต่างๆออกมา มันง่ายและมันก็สนุกมากแค่ไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Living Bliss Podcast นะคะ ใน อี พี นี้มันเป็น อี พี ที่สองแล้วที่เราจะมาถกกันเกี่ยวกับเรื่องการ Burnout นะคะ ถ้าเราจะถกกันจริงๆว่าการ Burnout เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันอาจจะเหมือนกับเราสาวเชือกก้อนหนึ่งที่พันกันยุ่งเหยิงอะค่ะ แล้วเชือกก้อนเนี้ยมันก็มีปลายหลายด้านมากๆเลย ครั้งที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วพิมพ์ได้พูดถึงปลายด้านหนึ่งของการ Burnout คือความรู้สึกว่าเราเลือกไม่ได้ แต่ในคลิปนี้พิมพ์จะมาพาทุกคนไปแกะปลายอีกด้านหนึ่งของการ Burnout ค่ะ ปลายด้านนั้นน่ะ มันก็คือความรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของงาน ไม่เป็นเนื้อเดียวกับงานของเรา เป็นความรู้สึกแปลกแยกจากงานที่เราทำ ความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง มันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเราทำงานไปวันๆ ทำงานไปแล้วก็ไม่มีความหมาย ไม่ได้อะไรที่แบบสร้างสรรค์ออกมา อะไรเงี้ย ทำงานเพราะว่าแค่กลัวไม่มีเงิน กลัวคนอื่นจะว่า กลัวเจ้านายจะว่า พูดง่ายๆก็คือเราไม่ได้ทำงานนั้นด้วยความรักหรือความใส่ใจอย่างแท้จริง เพราะคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราขนาดนั้น สำหรับทางออกนะคะ มันพูดง่ายแต่ทำยาก ก็คือเราต้องกลับไปรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับงานของเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่พูดแบบออกมาง่ายมากเลย แต่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวพริมจะมาแนะนำทุกๆคนใน อี พี นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะลองมาลอกเปลือกความรู้สึกแปลกแยกนี้ก่อนนะคะ เหมือนกับลอกเปลือกหัวหอมทีละชั้นนะคะ มีนักปรัชญาคนนึงนะคะ เขาพูดถึงความคิดหรือความรู้สึกแบบนี้ไว้เหมือนกัน คือเขาบอกว่ามันเป็นผลพวงของระบบทุนนิยม คือระบบทุนนิยมน่ะทำให้เราอะรู้สึกว่าเราทำงานไปโดยรับใช้นายทุน รับใช้คนที่อยู่เหนือกว่าเรา เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของงานอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติคนเป็นคนขนปลาที่ตลาดอย่างเงี้ย งานที่คุณทำอ่ะมันก็คือซ้ำๆ ทุกวันคุณต้องเอาปลาออกมาจากกระสอบ แล้วก็วางเรียงที่แผง หลังจากนั้นก็กลับไปเอาปลาอีกอันนึง อีกกระสอบนึง มาเรียงอีกนะคะ ปลาที่คุณขนมาคุณก็ไม่ได้กิน คุณไม่ได้เห็นภาพรวมเลยว่าทั้งหมดเนี้ย process ทุกอย่าง ปลาจะไปที่ไหน หรือว่าคุณได้รับอะไรจากการขนปลาครั้งนี้นอกจากเงินเดือนที่นายจ้างนายทุนให้มา คุณต้องทำตามคำสั่งโดยไม่ได้รับอนุญาตให้คิดเอง ความสามารถคุณค่าทั้งหมดของคุณถูกลดทอนเหลือแค่การขนปลา เอาปลาจากที่หนึ่งไปวางไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็กลับไปขนมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรใหม่ในแต่ละวัน แล้วก็นายทุนอ่ะก็เป็นเจ้าของทุกๆอย่างเลย นักปรัชญาคนนี้บอกว่าการทำแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นการฝืนธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ เพราะว่ามนุษย์จริงๆเราอ่ะมีความสามารถหลายอย่าง เราไม่ได้ต้องการอยู่เพื่อที่จะทำอะไรซ้ำๆๆๆอย่างเดียว ถ้าเราเอาความสามารถทุกอย่างเราเอาออกมากางเงี้ย มันสามารถทำได้หลายอาชีพมากๆเลย แต่ทุนนิยมอะค่ะกำลังพยายามลดทอนให้งานของทุกคนเหลือแค่ฟังก์ชันเดียว แล้วก็ทำซ้ำทุกอย่าง จนไม่ต้องคิดอะไร พอไม่คิดอะไรจะได้ไม่ต้องต่อต้านระบบทุน นักปรัชญาคนนี้เขาชื่อคาร์ล มาร์กซ์ แล้วเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ระบบทุนนิยมมาตลอด จนถึงทุกวันนี้ความคิดของเขาก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของการทำตามคำสั่งและการรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คิดเองบ้างนะคะ ความรู้สึกว่าเราโดนชักใยโดยมือที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกแปลกแยกจากงาน รู้สึกว่าไม่เป็นเจ้าของงานจริงๆ แล้วก็ไม่คิดว่างานเนี้ยมีคุณค่า เพราะว่าเราอะได้แต่รับแต่คำสั่ง ทีนี้พิมอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้างนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองคิดว่าตัวเองเป็นเด็กเหมือนที่พิมพูดถึงตอนต้นคลิปนะคะ เด็กที่สร้างปราสาททรายคนนั้น เวลาที่เราสร้างปราสาททรายนั้นขึ้นมาค่ะ เราทำมันขึ้นมาเอง ไม่มีใครมาบอกให้เราทำนะคะ เราสร้างขึ้นมาแล้วเรารู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งนั้นมาก ที่พิมพ์ให้ทุกคนลองจินตนาการถึงโมเมนต์นั้นอะเพราะว่าความรู้สึกเป็นเด็กแบบนั้นอะมันควรเป็นความรู้สึกที่เราอะมีกับงาน ก็คือความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของงาน เป็นเนื้อเดียวกับงาน ทำทุกอย่างออกมาด้วยความคิดสร้างสรรค์ความเป็นธรรมชาติของเราเอง เราสามารถรู้สึกเป็นเจ้าของงานของเราได้เหมือนกับที่เด็กคนนั้นน่ะ เราในอดีตเคยเป็นเจ้าของปราสาททรายที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะจะเล่าให้ทุกคนฟังถึงตลาดปลาแห่งหนึ่ง ซึ่งคนที่ทำงานที่นั่นเขาทำงานด้วยความรู้สึกเป็นเด็กแบบนี้ ตลาดปลาแห่งนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ทุกอย่างมันก็เหมือนตลาดปลาทั่วไปเลย ก็คือมีคนงานขนปลาใช่ไหมคะ คนงานขนปลาก็แค่เอาปลาออกมาจากรถบรรทุกเอามาจากเรือ แล้วก็มาเรียงเรียงเรียงบนแผง คนงานที่นั่นนะคะ นอกเหนือจากแค่คิดว่าเออจะฟอกสบู่ยังไงดีให้กลิ่นคาวปลาหมดออกไปจากตัว ก็แทบจะไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อคนงานคนหนึ่งรู้สึกว่างานที่เขาทำอ่ะมันซ้ำๆมันไม่มีอะไรใหม่เลยมันน่าเบื่อนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการขนปลาแทนที่จะเอาปลาไปวางที่แผง เป็นการโยนปลานั้นอ่ะให้คนงานคนอื่น ไม่นานหลังจากนั้นก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะหลั่งไหลมาเลยนะคะมาที่ตลาดปลาแห่งนั้นค่ะเพื่อมาดูโชว์โยนปลานะคะแล้วคนงานทุกคนก็ทำงานได้สนุกมากขึ้นรู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมายมากขึ้นและมันก็กลายเป็นตลาดปลาที่เป็นที่นิยมที่สุดแห่งหนึ่งอย่างรวดเร็วในญี่ปุ่นนะคะไม่มีใครบอกให้คนงานเหล่านั้นอ่ะเขาทำแบบนี้แต่เขาคิดออกมาจากจิตวิญญาณของความเป็นเด็กที่แท้จริงเป็นเจ้าของงานอย่างแท้จริงเป็นเหมือนเด็กที่เล่นกองทรายแล้วเป็นเจ้าของปราสาททรายที่เขาสร้าง จิตวิญญาณแห่งความเป็นเด็กนั้นนะคะจะช่วยให้คุณสามารถเป็นเจ้าของงานและรู้สึกว่าสนุกกับงานมากขึ้นได้แน่นอน ถ้าเกิดคุณทำงานชิ้นหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งหรือตำแหน่งหนึ่งที่มันไม่ได้ให้คิดเท่าไหร่ไม่ได้ให้สร้างสรรค์อะไรเท่าไหร่คุณอาจจะต้องถึงเวลาที่จะออกนอก comfort zone ของตัวเองนะคะด้วยการไปเจรจากับหัวหน้างานค่ะว่าคุณอยากจะทำงานด้วยวิธีของตัวเองอยากจะเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานของตัวเองนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้สูงสุดนะคะคนงานที่ตลาดปลาก็จะต้องคุยกับเจ้าของตลาดเหมือนกันว่าเขาจะทำวิธีนี้นะคะทุกอย่างก็สามารถเจรจากันได้พิมพ์เชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะเข้าไปคุยกับหัวหน้างานแล้วบอกว่าคุณทำสิ่งนี้มันจะดีกับตัวคุณและจะดีกับบริษัทด้วย ก็จะมีคนที่อนุญาตให้คุณสามารถทำแบบนั้นได้ค่ะมนุษย์เรานะคะต้องการควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองค่ะถ้าเกิดว่าองค์กรของคุณไม่อนุญาตให้คุณทำตามความยืดหยุ่นของตัวเองนะคะเพราะว่าคุณอยากให้มีสุขภาพจิตดีขึ้นพร้อมๆกับทำงานได้ดีขึ้นก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานแล้วนะคะ ลองคิดดูว่าในแต่ละวันนะคะเราจะสามารถทำงานของเราให้มีความหมายให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติของตัวเราเองและให้เด็กน้อยในตัวเราได้สร้างสรรค์ออกมาได้มากแค่ไหนนะคะคุณสามารถคิดได้และปรับปรุงมันได้ในทุกๆวันที่ทำงาน พิมพ์เชื่อว่าถ้าเรามีอำนาจควบคุมงานของเรามากขึ้นเราก็จะมีความสุขกับงานของเรามากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกวันของคุณนะคะเป็นวันที่สนุกกับงานเหมือนกับการเล่นของเด็กที่เล่นกองทรายค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพิมพ์นะคะอันนี้คือห้าสิ่งที่พิมพ์ให้ความสำคัญในชีวิตนะคะอย่างแรกก็คือการเขียนอย่างที่สองคือการเล่าเรื่องอย่างที่สามคือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอย่างที่สี่คือการช่วยให้คนอื่นทำข้อหนึ่งถึงข้อสามได้ดีขึ้นและอย่างที่ห้าก็คือสุขภาพที่แข็งแรงอายุที่ยืนยาวนะคะก็หวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปของพิมพ์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของพิมพ์ด้วยค่ะ